ฌิมาของพระพุทธเจ้า กิเลสมันหนักขนาดไหนมัชฌิมาก็อย่างนั้นเอาให้ถึงกันถึงกันนั่นเรียกว่ามัชฌิมา เราอย่ามัชฌิมาของกิเลสมาใช้เลย ถ้าเราจะต้องการแต่มัชฌิมาพระเจ้าให้เล็งถึงความหนักเบาของเรา ที่มันแสดงอยู่ภายในใจมันมีความหนักเบาแค่ไหนมีความดื้อด้าน ขนาดไหนภายในจิต ต้องใช้อุบาย ทรมานมันจนให้ถึงกันนั่นแหละเป็น มัชฌิมาเหมาะกับ การฆ่ากิเลสประเภทนั้นๆมัชฌิมาที่โลกหมายกันก็คือความขี้เกียจอ่อนแอนั่นเอง ขณะนี้พอดีพอดีพอดีนะมัชฌิมากิเลสมันจะไม่พอดีไง มัชฌิมาต้องทำให้เป็นอย่างนั้นเลยควรจะเอาตายว่ามันลงไป ควรจะอะไรมอบก็มอบมันลงไปตามกาลตามเวลาตามสถานที่ตามเหตุการณ์ที่ควร จะทำอย่างนั้นนั่น แหละเรื่องมัชฌิมา หนึ่งมัชฌิมากิเลส อย่างที่เราท่านเห็นกันนี้ มัชฌิมากิเลสให้ทราบนะทำไปบ้างเรื่องมากเพราะว่ามันจะ เกินไปพระเจ้าทางมัชฌิมาเนี่ยกิเลสมันเอาเรื่องพระเจ้ามาใส่เข้าไปแล้วมันอยู่ข้างหลังนั้น แล้วมันขึ้นปีนบนหัวคน บนหัวใจคนแล้วบนหัวอะไร คำว่าธรรมะนั้นเป็นของกลางก็จริง แต่ผู้ที่นำมาปฏิบัติ ต้องแยกมาตามประเภท ให้เหมาะกับจริตนิสัยของตน ที่จะนำไปใช้ คือธรรมะคำว่าเป็นของกลางมีทั้งอย่างหย่อนอย่างกลางอย่างอุกฤษ คืออย่างเยี่ยม เด็ดขาด สำหรับผู้ที่นำมาปฏิบัติ ก็ปฏิบัติทั้งสามอย่างนี้เหมือนกัน คือตามกาลเวลาหรือตามเหตุการณ์สถานที่ที่ควรจะใช้ธรรมะประเภทนั้นๆให้เหมาะกับกิเลสที่มีอยู่ภายในจิตใจของตน ไม่อย่างนั้นมันก็ไม่เหมาะสมกันมันแก้กันไม่ได้ ควรจะหนักแต่เราไปเบาเสีย มันก็ไม่ได้ควรจะเบาแต่ไปหนักอย่างนี้มันก็ไม่ถูก ก็เหมือนกับเครื่องมือทำงานนั่นเอง งานประเภทใดที่จะควรใช้เครื่องมือชนิดใด นายช่างย่อมทราบเองควรจะหนักจะเบาจะใช้เครื่องมือประเภทใดให้เหมาะสมกับงานนั้นๆนายช่างเขาก็ทราบของเขาเองนี่เราเป็นนายช่างสำหรับเรา เราก็ควรจะทราบในตัวนี้ในตนเอง ขณะไหนที่จิตมันดื้อดึง ขณะเวลานั้นละเอาให้หนัก ขณะไหนที่มันอ่อนโยนลงไปแล้วมันหย่อนลงไปแล้ว ปฏิปทามันก็ต้องหย่อนยานลงไปตามลำดับ ตามเข้าขั้นละเอียดที่ควรจะใช้ความละเอียดก็ต้องใช้ความละเอียดจะไปผาดผลนั่นก็ไม่ได้มันหากรู้ในตัวเองนั่นแหละ ถึงเวลาเด็ดมันก็เด็ด ถึงเวลาหย่อนก็หย่อนแต่ไม่ใช่ว่าหย่อนด้วยความอ่อนแอ หย่อนตามความเหมาะสม ที่จะควรใช้ในการนั้นๆกับ สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับตนคือกิเลส นี่คือการปฏิบัติเหมาะสมเรียกว่ามัชฌิมา และได้ผลไปโดยลำดับ ขณะที่จิตมันหมอบราบลงไปด้วยการทรมานอย่างหนักเนี่ยขณะที่มันหมอบราบเราก็จะตามตีมันยังไง มันหมอบราบลงเข้าสู่ความสงบแล้วก็เป็นผลนั่นแล้วก็ชมผลเสวยผลนั้น จนกว่ามันจะแสดงตัวออกมาอีกในท่าไหนพอถอยออกมาจากนั้นแล้วมันจะไปท่าไหนมันค่อยตามไปอีกนะ นี่ยกตัวอย่าง คือขณะจิต ที่เราได้พิจารณากันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเอาจริงเอาจังจนถึงเหตุถึงผลให้ ประจักษ์กันภายในจิตใจจนกระทั่งถึงก้าว สู่ความราบคาบ แล้วจากนั้นมันก็ต้อง ปล่อยให้เป็นเช่นนั้น ไม่ไปแตะต้องอะไรเลยนะ เป็นผลเกิดขึ้นมาจากการทรมานอย่างหนัก เวลาได้ผลก็ได้ผลอย่างเต็มภูมิ ก็เสวยผลในขณะนั้น ความสงบความสว่างไสวจะแสดงอยู่ในตัว ไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็จะไปชำระอะไรเราจะไปทรมานอะไรในขณะนั้น เรื่องสติปัญญามีก็ทราบกันอยู่เท่านั้นไม่ทำงาน เป็นเพียงรับทราบกันอยู่เท่านั้น พอจิตถอยออกมา แสดงอาการดื้อดึงฝ่าฝืนอะไรต่อไปอีกนั่นแหละที่นี่เป็นโอกาสที่จะตามไปตามความหนักเบาของกิเลสที่มันแสดงขึ้นมา นี่เรียกว่าความเหมาะสม กิเลสก็มีหลายประเภทธรรมะก็มีหลายขั้น ผู้ที่นำมาปฏิบัติก็ให้เลือกเอาตามจริตนิสัยของตนที่เห็นว่าเหมาะสมกับธรรมะนั้นๆที่จะนำมากิเลสมาแก้กิเลสประเภทนั้นๆลำใหญ่ก็มีตรงนี้ ที่อีกอันหนึ่งครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยหนัก ตามจริตนิสัยของท่านมาอย่างไร เวลามาให้อุบายสั่งสอนบรรดาลูกศิษย์ก็รู้สึกจะมีนิสัยนั้นแฝงมาด้วย หรืออย่างเด่นก็มี ไม่ต้องเพียงว่าแฝงมาด้วยแล้ว ต้องเป็นนิสัยของท่านมา การที่ท่านจะแสดงให้ คนทั่วไปฟังด้วยมารยาทอันเหมาะสมดีงามนั้นเป็น ไปตามเรื่องของบุคคล การแสดงในวงใกล้ชิด เฉพาะอย่างยิ่งอย่างท่านอาจารย์มั่นท่านจะแสดงอย่าง เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเผ็ดร้อนนี่แสดงว่านิสัยของท่าน ท่านเคยฝึกทรมานกิเลสหรือปราบปรามกิเลสท่านปราบปรามมาด้วย อุบายด้วยวิธีการอย่างนี้เนี่ย ถึงการที่จะมาสอนลูกศิษย์ลูกหาที่ไปศึกษาอบรมเฉพาะอย่างยิ่งคือนักปฏิบัติด้วยกัน ล้วนๆท่านจะแสดงให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มภูมิของท่านที่เคยได้ปฏิบัติได้รู้เห็นมาอย่างไร แก่บรรดาลูกศิษย์ที่ไปอบรมศึกษา เวลาท่านแยกแยะไปตามคนหมู่มากเป็นประชาชนที่ไปเกี่ยวข้อง ท่านก็แยกแยะไป ให้เหมาะสมกับคนที่มาเกี่ยวข้องเท่านั้นเป็นบางการ ที่เป็น เรื่อง นิสัยของท่านจริงๆก็แสดงในวงใกล้ชิดนั่น จะได้เห็นลวดลายของท่านว่าเป็นยังไงและพร้อมทั้งจะได้ย้อนพิจารณาถึงปฏิบัติการดำเนินของท่านมาตั้งแต่ก่อน จนกระทั่งถึงได้มาเป็นครูบาอาจารย์ท่านมีวิธีการอย่างไรก็คือมีวิธีการดังที่ท่านสอนเรานั่นเองอย่างเผ็ดร้อน เอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายเข้าว่าเลย นี่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายจึงมักจะเอานิสัยนั้นมาใช้ อยู่เสมอ เพราะนิสัยนี่อยู่กับตัวเอง ออกได้ง่ายๆอย่างอื่นซึ่งไม่ใช่นิสัยมันก็ต้องมีการดัดแปลง ไปตามสิ่งที่มาเกี่ยวข้องเป็นชั่วกาลชั่วเวลาเท่านั้นไม่เสมอไปเหมือนนิสัย หลังนิสัยเป็นหลักเสมอไป แสดงได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าเป็นตามนิสัยแล้วได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย คำว่านิสัยนี่หมายถึงว่าพื้นเพแห่งกิริยามารยาท ที่การแสดงออกเป็นอัตถธรรมก็เป็นอีกแง่หนึ่งที่นำมาแสดงนั้น ท่านปฏิบัติอย่างนั้นท่านรู้จริงเห็นจริงด้วยวิธีการอย่างนั้นท่านออกแสดงมาก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเผ็ดร้อนเช่นเดียวกัน ถึงใจทั้งผู้แสดงด้วย ถึงใจทั้งผู้ฟัง ถึงใจทั้งการที่จะถอดถอนกิเลสคือมันไม่มีอะไรสงสัย ฟังว่ามันถึงใจถึงใจทุกอย่างแล้วก็มีสงสัยกำลังใจมันก็มีมาเอง เราที่จะนำไปปฏิบัติต่อตัวของเราเองก็ควรจะให้เป็นอย่างนั้น ถึงคราวที่จะเด็ดก็ให้เด็ด ที่จะอ่อน หรือหย่อนยานลงไปตามสภาพของ ธาตุของขันธ์ของ จิตใจเราก็อ่อนไปตามสภาพ ตามกาลตามเวลา จิตใจของเรา เรียกร้องหาความช่วยเหลืออยู่เสมอ เพราะถูก ข้าศึกกดขี่บังคับอยู่ตลอดเวลา เช่นเดียวกับคนที่ถูกกดขี่บังคับ เรียกร้องหาความช่วยเหลือไม่ผิดกัน ไปเจออันตรายยังไงมีใครจะฆ่าจะฟันจะแย่งจะชิงอะไรต้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เป็นธรรมดา นี่จิตใจที่ถูก กดขี่บังคับจาก ข้าศึกคือกิเลสทั้งหลายก็เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเราเช่นเดียวกัน เราจึงไม่ควรนอนใจเมื่อได้รับการเรียกร้องจากกิเลสเพราะจากจิตซึ่งถูกกิเลสเหยียบย่ำทำลาย จึงควรหาอุบายช่วยเหลือ ช่วยเหลือตัวเองนั่นแหละ หรืออุบายวิธีต่างๆ เพราะเราจะเป็นผู้พึ่งพิงอิงอาศัยจิตนี้ไปตลอดกาลไม่มีการใดที่จะแยกจากจิตเพราะจิตกับเราก็คืออันเดียวกัน เป็นแต่เพียงกิริยาอันหนึ่งที่เรียกว่าเราอันหนึ่งเรียกว่าจิตเท่านั้น เวลาสรุปความลงไปแล้วก็คืออันเดียวกัน จิตกับเราเป็นสิ่งอันเดียวกัน จะต้องได้รับผิดชอบกันไปตลอดสายไม่มีการใดที่แยกจากจิต เมื่อจิตเรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเรา เราจึงไม่ควรนอนใจ ให้ความช่วยเหลือแก่จิตจนเต็มความสามารถตลอดไปจิตจะได้ผ่านพ้นจาก อันตรายนั้นๆเป็นลำดับลำดับจนกระทั่งถึงผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยสิ้นเชิง ทีนี้ความสุขความสบายหายห่วงหายกังวลทั้งหลายก็คือเราเองเป็นผู้ได้รับ นี่เป็นหลักใหญ่ของเราผู้ช่วยตัวเองต้องช่วยอย่างนั้น ครูบาอาจารย์ท่านก็เป็นผู้แนะนำสั่งสอนโดยอุบายต่างๆและนำนั้นไปช่วยตัวเอง ในขณะที่ฟังก็เกิดผลเกิดประโยชน์ นี่เป็นชนิดหนึ่ง เราจะนำอุบายจากท่านไปอบรมสั่งสอนหรือฝึกฝนทรมานเรา เราก็นำไปทำให้เกิดประโยชน์อีกชั้นหนึ่ง ประโยชน์อันนั้นแหละเป็นประโยชน์สำคัญอีกด้านหนึ่งคืออุบายที่ผลิตขึ้นมา ด้วยสติปัญญาของตนเองแล้วกินไม่หมด ถ้าเป็นอุบายสติปัญญาของตน คนอื่นหยิบยื่นให้ อย่างนี้ย่อมมีขาดเขินบกพร่องเป็นธรรมดาเวลาเขาไม่หยิบยื่นให้ผมไม่ทราบจะกินอะไร จะใช้อะไร ตัวไม่มีสติปัญญานำออกมาใช้ผิดขึ้นมาเองไม่ได้ด้วยความฉลาดของตน ครูบาสติปัญญาที่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนจึงเพื่อประโยชน์ในปัจจุบันคือขณะที่ฟังด้วย เพื่อประโยชน์ในวาระต่อไปที่เราจะนำอุบายวิธีนี้ไปผลิตขึ้นให้ได้ดอกได้ผลมากๆขึ้นไปโดยลำดับ ถ้าเกิดขึ้นใน การผลิต โดยอาศัยครูบาอาจารย์เป็นต้นทุน ให้อุบายแล้ว เราก็ไม่จนกรอบจนมุม ถึงคราวจำเป็นจำใจมาอย่างนี้ไม่พึ่งใครนั่น จิตที่เป็นนักธรรมะที่ได้ต่อสู้ทางด้านจิตภาวนามาพอสมควรแล้วถึงคราวจำเป็นจริงๆแล้วจะไม่พึ่งใคร จิตจะประวัติเข้าภายในทันที มันพึ่งไม่ได้จะพึ่งใครใครก็ตายเต็มตัวว่าไง ความตายเต็มตัวสติปัญญาแม้จะมีเต็มภูมิก็มาช่วยกันไม่ได้ในขณะนั้น ต้องเป็นเรื่องของเราจะติดขึ้นมาช่วยเราเองนี่ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องพยายามผลิตเสียตั้งแต่บัดนี้ที่ยังไม่สายเกินไป ให้มีสติปัญญา เท่าเทียมกับ กลมายาของกิเลสที่มาแสดงอยู่ในขณะนั้นๆเฉพาะอย่างยิ่งในขณะตายสัตว์โลกกลัวกันเรื่องความตายนี้มากไม่มีอะไรเหนือกว่าเรื่องความกลัวตาย เพราะฉะนั้นเราจึงต้องทุ่มเทกำลังสติปัญญาลงให้ทันกับอุบาย ของกิเลสที่กลัวตาย ให้มันเกิดความกล้าหาญและรู้ความจริงขึ้นมาแล้วมันก็ไม่กลัว เราเมื่อยังไม่รู้มันก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาเมื่อรู้เข้าถึงความจริงด้วยกันแล้วอันใดมันก็จริงไปหมดไม่ทราบจะไปหากลัวอะไร เหมือนหลอกตัวเองนะ ความตายก็ทราบแล้วว่ามันตายไปยังไงจึงเรียกว่าตายนี่ รู้ชัดเจนมันจะกระทั่งถึงความสลายแห่งดินน้ำลมไฟไม่ลงไปตามสภาพของมันมันไม่เห็นมีความกระทบกระทั่นในการสลายตัวของมันเอง แต่เหตุไรเราใจซึ่งเป็นของไม่ตายแล้วไปสะทกสะท้านหวั่นไหวกับเขาไปกลัวเขามีอย่างเหลือนี่ ถ้าอย่างนั้นก็ธาตุขันธ์มันไม่โง่มันก็มาโง่อยู่กับมนุษย์เราผู้เป็นเจ้าของนี่เลย เราต้องผลิตความฉลาดให้ทันกับธาตุกับขันธ์กับตัวเองคือจิต กฎมายาที่เกิดขึ้นจากจิตทำให้ทันกันแล้วมันก็ไม่กลัวกันแต่ไปกลัวอะไรมันมีความจริงเต็มโลกนี่ เรียนธรรมก็คือเรียนความจริงที่มีอยู่เต็มโลกเต็มสารทั้งท่านทั้งเรามีเต็มไปหมดตั้งแต่ความจริงล้วนๆถ้าสติปัญญาได้ ผลิตตัวขึ้นมาให้ทันกับเหตุการณ์ที่มีความจริงอยู่ในโลกเช่นเดียวกันแล้วมันก็ไม่หวั่นไหวกัน ต่างอันต่างจริงอยู่สบาย เป็นก็เท่าเดิมตายก็เท่าเดิม ในความรู้สึกนั้นเพราะเป็นก็เป็นมีความจริงก็เป็นความจริงอันหนึ่งตายก็มีความจริงอันหนึ่ง เนี่ยมันไม่มีอะไรผิดแปลกกันเป็นแต่เพียงความเปลี่ยนแปลงของธาตุขันธ์ โยกย้ายไปมาเท่านั้นเองท่านว่าอนิจจังอนิจจัง มันแปลสภาพตัวของตัวอนิจจังเองมันไม่ทราบว่ามันเป็นอนิจจังมันไม่ทราบเป็นทุกขังไม่ทราบเป็นอนัตตานะ ก็คือจิตผู้นี้ไปให้ความหมายเขาว่าเขาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตัวหลงอนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือตัวจิตนี้ ไม่ใช่ผู้อื่นใดเพราะฉะนั้นจึงต้องพิจารณาสิ่งนั้นเพื่อให้รู้ ทั้งสิ่งนั้นด้วยทั้งจิตผู้ไปเสกสรรต่างๆไปสำคัญหมายต่างๆให้รู้ตัวเองอีกด้วยเมื่อต่าง รู้ทั้งภายนอกภายในแล้วนั่นแหละมันถึงไม่กระทบกระเทือนกัน อะไรจะเป็นจะตายอะไรจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปไหนมันก็ทราบตามความจริงของมัน สบาย เรียนทำเรียนเพื่อความสบายเพื่อความเปลื้องทุกข์เพื่อความหลอกแก้ความหลอกลวงที่เกิดอยู่ภายในจิตของตน ไม่มีสิ่งใดที่จะหลอกลวงยิ่งกว่าเราหลอกลวงเราเอง โลกมันต้มตุ๋นกันเราต้มตุ๋นเราสิมันต้มตุ๋นมากยิ่งกว่า สิ่งภายนอกมาต้มตุ๋นหลอกนี่ตลอดเวลาเรายังไม่ทราบว่ากลมายานี้คือเรื่องหลอกตัวเอง ล้วนๆการเรียนธรรมะจึงเรียนเรื่องตัวเองให้เห็นชัดเจน ทั้งความปลอมความจริง แล้วก็แยกกันอยู่ตามความจริงของตนของตนของสิ่งนั้นของสิ่งนี้ มันก็สบาย คำว่าพ้นทุกข์ ก็คือพ้นจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในตัวเองสิ่งที่จะก่อควรเป็นความวุ่นวายขึ้นมามันสิ้นไปเสียจากใจ ไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในใจท่านเรียกว่าพ้น พ้นตรงนี้นะ ไม่ใช่โดดขึ้นไปโลกนั้นพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารที่ไหนนะ มันเป็นความสำคัญของจิตที่ยังไม่เคยรู้ความจริง อย่างแท้จริงว่ามันเป็นยังไงความพ้นเป็นยังไงความติดข้องเป็นยังไงมันติดข้องอยู่ที่ตรงไหน มันผ่านกันไปได้ที่ตรงนั้นก็เรียกว่ามันพ้น มันหลุดจากกันไป มันเหมือนกับมืดสว่างเนี่ยมืดมันมาจากที่ไหนสว่างมาจากที่ไหนมันก็อยู่เกิดในที่แห่งเดียวกัน ความโง่หมดไปความฉลาดมันก็เกิดขึ้นแทนที่กันเท่านั้นมันอยู่ในจุดเดียวกัน ความหลุดพ้นกับความติดข้องก็เหมือนกันพ้นจากความติดข้องมันก็หลุดพ้นนะ พ้นจากทุกข์มันก็เป็นสุขพ้นจากทั้งสุขทั้งทุกข์แล้วก็เป็นบรมสุขเนี่ยมันก็อยู่ในจิตอันเดียวกันเท่านั้นเองไม่อยู่ที่ไหน รู้ที่นี่แล้วมันก็ไม่หวั่นไหวไม่สำคัญนั่นหมายพยฐานกาลเวลา เดี๋ยวตะคุบเงา ไม่ตะคุบเงาตัวก็รู้เงาก็รู้ ไปตะคุบอะไรทั้งตัวก็ไม่ตะคุบทั้งเงาก็ไม่ตะคุบ รู้สบาย ทีนี้ว่ารู้รอบ เหมือนอย่าง ตะวันเที่ยง ตรงศีรษะแล้วมันไม่มีเงา มันรอบตัวหมด นี่เมื่อปัญญารอบจิตแล้วมันก็ไม่มีเงาเงาคือกิเลส มันก็หมดไปปัญญารอบตัว อยู่สบาย นี่แหละคำว่าพ้นโลกโลกหมายถึง อยู่ในหมายถึงจิตเนี่ยที่มี โลกแห่งสมมุติมันครอบงำจิตอยู่แยกกันไม่ออกมันเรียกว่าโลก แก้ตรงนี้หมดแล้วมันก็เป็นธรรมเป็นธรรมล้วนๆ มันแสนสบาย หาให้เจอไม่เจอมากก็ให้เจอ ต้นทางก็ยังดี หลักจิตเป็นใจเป็นสำคัญเป็นหลักใหญ่โตมาก สำหรับผู้ท่องเที่ยวในวัฏสงสารขอจงยึดหลักจิตให้ดีไปปฏิบัติอบรมจิตใจให้มีหลักมีเกณฑ์ ไปไหนถ้าหลักของใจดีแล้วเราไม่ต้องวิตกวิจารในการไปเกิดจะไปพบใดไปไหนก็ไปเถอะความดีแล้วจะไม่ทำผลให้เสีย จะต้องมีดีอยู่กับใจใจที่มีหลักแห่งความดีประจำตนนั่นแหละ ถ้าไม่มีอันนี้แล้วจะกลัวเท่าไรก็กลัวเถอะยิ่งเป็นการทำลายตัวเองซ้ำเข้าไปอีก กลัวจะไปเกิดที่นั่นกลัวจะไปตกนรกกลัวจะเป็นทุกข์เป็นร้อนแต่ไม่ได้สร้างความดีเพื่อเป็นการ ลบล้างซึ่งความชั่วหรือเป็นการต้านทานเป็นการป้องกันตัวเองเลยอย่างนี้กลัวเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มความทุกข์ขึ้นไม่ใช่เป็นของดี คือมันไม่ใช่เหตุผลที่จะเป็นไปเพื่อความ หวังของตนว่าไม่ต้องการได้รับความทุกข์ แต่มันก็ต้องทุกข์โดยดี ทางเหตุผลแล้วเราต้องรีบแก้ไขเราเสียตั้งแต่บัดนี้ ท่านสวดกุศลธรรมาฟังเสียตั้งแต่ยังไม่ตาย แปลว่าอะไรกุศลธรรมาตายแล้วไปสวดกันเต็มมาเต็มมาเฮ้ยเรานี่ ไม่อย่างรุ่ง ว่าอย่างนั้นแล้วก็จะว่ามากก็ตาม สวดให้มันเต็มใจของเราเนี่ยกุศลธรรมาแปลว่าอุบายแห่งความฉลาดเอาผลิตขึ้นมาให้มันเกิดความเฉลียวฉลาดทันกับกิเลสที่เป็นความโง่เขลา ทำผลให้โง่เขลาก็คือกิเลส กุศลคือหมายถึงว่ากุศลได้แก่ความฉลาดแก้ความโง่อยู่ภายในจิตใจมาแล้วกุศลกุศลก็ตามตายแล้ว มันแสนสบายไม่ต้องไปยุ่งอะไร ไอ้ผู้ไปสวดกุศลาเองก็ไม่ทราบกุศลาคืออะไรไปสวดกินเงินกินทองก็เปล่ามันเกิดประโยชน์ มันเป็นอย่างนั้นจริงนี่ กุศลธรรมาก็ดูจิตของตัวเองมันฉลาดหรือไม่เวลานี้ อกุศลธรรมามันมีโง่อยู่ในจุดใดบ้างภายในจิตนี้ อัพยากตาธรรม มันกลางๆมันคิดยังไงมันเป็นกลางที่อะไรเป็นกุศลที่อะไรเป็นอกุศล มันบริสุทธิ์แล้วมันก็เป็นอัพยากตธรรมเหมือนกันถ้าเราจะแยกสมมติไปตรงนั้น แต่จิตเราธรรมดามันเป็นไปไม่ได้ท่านแยกไว้เป็นธรรม หลายประเภท นี่หลังใหญ่อยู่ที่กุศลธรรมอกุศลธรรมา อัพยากตธรรมาภายในตัวของเรานี้ทั้งนั้นสร้างให้พอกุศลธรรมาให้ตัวให้มันพอเสีย ตายแล้วนิมนต์พระมาติกากุศลหรือไม่ไม่เป็นปัญหาอันนี้โลกเขานิยมกันว่าก็ทำกันมาอย่างนั้นแหละ หาเหตุผลหลักฐานอันแท้จริงมันไม่ค่อยได้หลักฐานหรือเหตุผลอันแท้จริงก็คือกุศลธรรมาภายในตัวเอง นี่แหละเป็นการถูกต้องตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ผิด การสร้างกุศลธรรมาแก้อกุศลธรรมาภายในตัวเอง แก้ตรงนี้สร้างตรงนี้ มีเทศเสมอเนี่ยใครจะว่ามากก็ตามบางทีเทศในชุมชนมากพอไปซ้ำขันเรื่องนี้เอาใหญ่เลย เวลาหลวงตาบัวตายแล้วยังมาไปเที่ยวกว้านพระไม้ลำบากลำบนท่านนะมากุศลธรรมมาอกุศลธรรมมาหลวงตาบัวตายแล้วนะ ตายแล้วตายทั้งหลวงตาบัวทุกวัน พยายามสร้างกุศลความฉลาดมาโดยลำดับดับจนเต็มสติกำลังความสามารถถ้ามันจะจมก็ให้มันจมไป หาความฉลาดแต่ตนไม่ได้มันจมไปไม่ต้องมาสู่กุศล ไม่เกิดประโยชน์วางนี่เลย ไปกว้านท่านมาทำไมพระไปกวนพระทำไมระวังนี้ สร้างไปให้มันพอ เวลามีชีวิตอยู่ไม่สนใจเวลาตายแล้วไปเที่ยวกว้านเอาพระตามวัดตามมากุศลธรรมมายุ่งไปหมด แล้วส่วนมาทำก็มีแต่พิธี แล้วให้พวก นั่นน่ะสับปะหลุงปะเหลอเขาจัดนั่นจัดนี่แม้แต่ผ้าไตรจีวรอะไรก็ให้เขาจัดแล้วเราก็ด้อมด้อมมาถวายเท่านั้นเป็นพิธีอันหนึ่งเอ้ย น้ำพักน้ำแรงตัวเองที่จะทำแสดงความ พออกพอใจ ด้วยตัวเองเป็นสมบัติของตัวเองเป็นเจ้าภาพเป็นเนื้อหนังของตัวเองเกี่ยวกับญาติกับวงกับพ่อกับแม่ไม่เห็นแสดง มาจะเป็นพิธีพิธีมันเรื่องมันนี่แต่เรื่องพิธีทั้งหมด ทีนี้ความเป็นความตายความสุขความทุกข์มันไม่ใช่พิธี มันเหยียบย่ำทำลายอยู่กับหัวใจของคน เพราะเราควรจะแก้ที่ตรงนี้ แก้ให้พอ เมื่อมันพอในใจแล้วรู้เอง ในงานศพหลวงพ่อบัวนี่ก็ทำให้คนเห็น เพราะ โลกเมืองไทยนี้สมัยปัจจุบันนี้ไม่เห็นมี ตายแล้วยุ่งกุศลามาติกากันยุ่งไปหมดเลย ดีไม่ดีห่ออภิธรรมมาตั้งกึกลงไป สวดกันทั้งวันทั้งคืนไม่ทราบอภิธรรมหมายความว่าไง สวดกันวันทั้งค่ำคืนยังรุ่งนี้แต่เสียงอึกทึกคึกโครมหาความสงบสงัดที่จะเป็นไปเพื่อ ความสงบเย็นใจแต่ก็ไม่ได้นี่จึงห้ามเลยอย่ามาสวดอะไรอะไรไม่ให้สวดทั้งนั้นเราห้ามเองเลย เวลาพระท่านมาก็ มาอ้าว หลักที่ถูกต้องจะบังสุกุลเอาบังสุกุลท่านใครมีศรัทธาอะไรมาบังสุกุลเสร็จแล้วจะถาสัพพีให้ผ่อนนี่แหละเหมาะถูกต้องตามหลักของพระพุทธเจ้า ทำอย่างนั้นจริงๆด้วยสั่งอย่างนั้นให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างอื่น ให้โลกได้เห็นมันเป็นไง เรามีแบบนี้ฉบับของเราแล้วไม่ได้ทำแบบสุ่มๆเดาๆถึงแม้จะป่าก็ตาม นี่หลัก มีอยู่อย่างนั้นนะ ทำอะไรต้องมีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์ เดี๋ยวเอาตัวประเพณีมาเหยียบย่ำทำลายศาสนาจะเหลือตั้งแต่ชื่อ ความจริงจะไม่เหลือนี่ จะว่าไง มีศาสนาพิธีเป็นหมดเป็นบ้านเป็นเมืองไปที่ไหนกว่าจะเข้าถึงตัวจริงเลยไม่เจอตัวจริงก็เลยไม่มีมีแต่พิธีเต็มบ้านเต็มเมือง นี่ถึงไม่อยากไปเกี่ยวข้องเขานิมนต์ไปที่นั่นที่นี่เฉพาะอย่างนี้ในกรุงเทพลูกศิษย์ลูกหานิมนต์ไป กุศลามาติกาบางสกุลเฮ้ยอย่าให้ไปเลยมันไปกีดขวางเขาระหว่างนี้เนี่ย อ้าวทิ้งไปงั้นความจริงแล้วไม่อยากไปยุ่ง นี้แต่พิธีไปยุ่งเลย กว่าจะได้ทำอะไรหนึ่งโอ้โหพิธี ว่าแต่ทำการรอบด้านรอบเมือง ศาสนาไม่ใช่ศาสนาพิธี ทำต้องทำให้จริงให้จังให้ถูกตามเหตุตามผลกนุสุดบุตรสุดท้ายภายหลังจะได้ถือเป็นคติตัวอย่างอันดีงาม นั่นหลักมันอยู่ที่ตรงนั้นไม่อยู่ที่พิธีเฉย ถ้าพิธีเอาขลังได้แท้ ไปขลังในสิ่งที่ไม่ขลังเกาในสิ่งในสถานที่ไม่คันให้มันถลอกปอกเปิกแล้วไม่หายามาใส่มันเกิดประโยชน์อะไร มันคันที่ตรงไหนก็เกาที่ตรงนั้นนี่ จริงที่ตรงไหนพิจารณาที่ตรงนั้น นี่แหละเรื่องสวดกุศลธรรมาให้สวดในตัวเองนั่นแหละ นั่งก็ให้สวดยืนเดินนั่งนอนให้สวดกุศลาให้พิจารณา ความฉลาดแก้ความโง่ของตัวเองความโง่นั้นพาให้คนได้รับความทุกข์ความลำบากความฉลาดไม่ได้พาทำให้เป็นอย่างนั้น ความฉลาดที่กิเลสเสกสรรขึ้นมาให้เป็นความฉลาดมันก็เป็นความโง่ไง ถ้าเป็นความฉลาดเกิดขึ้นมาตามหลักธรรมะคือเหตุผลด้วยแล้วจะไม่มี เรื่องความทุกข์ความฉลาดเกิดมากน้อยเพียงไรจะปลดเปลื้องทุกข์คือความโง่นั้นเป็นเหตุมาจากความโง่นั้นให้หมดไปโดยลำดับนะ นี่แหละกุศลาอันถูกต้องพิจารณาตรงนี้ เหตุปโยอารมณปัจจโยมันเกิดจากอะไรเหตุปโย อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยก็หัวใจของคนเรานี่ อย่างพระ อัสสชิท่านแสดงจากพระสารีบุตรยตมะเหตุภวานะ ทั้งหลายเกิดจากเหตุเหตุปโยอะไรเป็นเหตุนะ ก็ใจเป็นมหาเหตุแน่ มันเป็นปัจจัยก็ออกไปอย่างนี้ต่อเนื่องเป็นแขนงไปโดยลำดับดับ ก็ไปจากใจนี้อวิชชาพยาสังขาราก็เลื่อยไปจนกระทั่งถึงสมุทัยโยโหติมันก็ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นเรื่องของกิเลสเป็นเหตุเป็นปัจจัยเกี่ยวเนื่องกันออกไป เมื่อแก้ที่ตรงนี้แล้วกับอวิชชาวัตโยอเสสวิราคันไปเลยจนกระทั่งถึงนิโรโธโหติแน่ ดับตรงนี้แล้วมันดับไปหมดเหมือนกับต้นไม้เราถอนออกมาทั้งรากแล้วกิ่งก้านสาขาดอกใบไม่ต้องถามมันล่ะ มันดับตายไปด้วยกันหมด ถ้าถอนรากแค่เราถอนมันขึ้นมาหมดแล้วมันไม่มีอะไรเหลือ ถอนกิเลสก็ต้องถอนที่ตรงนี้พิจารณาตรงนี้ สวดกันทำไมสวดไม่พิจารณาเหตุพิจารณาผล ธรรมะพระเจ้ามีเหตุมีผลทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่จะสอนให้คนโง่สวดแบบโง่ สวดแบบไม่คำหนึ่ง ถามว่าเหตุผลอะไรไม่เรื่อง เขาพาทำก็ทำไปทำไป เพราะฉะนั้นธรรมพระเจ้าสอนคนให้โง่อย่างนั้น ไม่ตรงกับความจริง คือศาสนาออกมาจากผู้ฉลาดทำเป็นสิ่งที่ประกอบด้วยเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างทุกแง่ทุกมุม แต่เรามาปฏิบัติเอาแบบสุ่มเดาเอาความง่ายเข้าไปว่า มันก็เข้ากันไม่ได้เลยศาสนาเหลือแต่ชื่อ นับถือศาสนาหาผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการนับถือศาสนามันก็ไม่มี เพราะถือแต่เป็นพิธีเฉยๆเวลาจะหลับจะนอนก็ไหว้พระโปเล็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  อะไรมาแล้วโตก็เกือบจะไม่จบจะตายซะก่อนแล้วเนี่ย ล้มก็ออกไปได้ไหว้พระแล้วก็ดีใจเพียงเท่านั้น มีนิดหน่อย เท่านั้นดีใจแต่ไม่ปฏิเสธนะว่าการว่าอย่างนั้นมันไม่เกิดประโยชน์แต่มัน ไอ้สิ่งที่มันจมอยู่เรานั้นเราไม่ได้คิดนี่สิ อะไรพาให้ทำอ่อนแอถึงขนาดนั้นคืออะไรนั่น ให้ เป็นจริงเป็นจังกว่านั้นบ้างไม่ได้หรือนั่นตรงนั้นเราจะให้คิดตรงนั้นทั้งหน่อย แล้วอะไรๆมันจะได้มีจริงมีจังมีดีมีเหตุมีผลขึ้นมาหลักศาสนาก็จะปรากฏแก่โลกเรื่องความจริงจังเรื่องมันเป็นอย่างนี้ถึงได้พูดอย่างนั้น เอาละเอวังเพียงเท่านี้ ครูใหญ่ ว่าเสร็จแล้วก็ครูใหญ่ อะไรไม่รู้นะ